จะขึ้นไม้ไปตรงไหนครับ ก็ได้ เหมือนกัน
ก็พอเต็นท์ไปตั้งก็เอาพื้นไม้ไปไว้ใต้เต็นท์
โอเค เอายังระวังนะครับ พร้อมยังครับ เอายังครับ เหลือเสาหลัง อ่าไปครับผม ไปได้ข้างหน้ามาได้ครับ เดี๋ยวตามผมตรงนู้น หลบหน่อยครับซ้าย
สายไฟสายไฟ สายไฟ สายไฟเอาลงลงลง
ระวังครับสายไฟครับ
เอาลงอีกลงอีกไป
พอพอมาได้ละ
ใช่ใช่ ทางหลังอ่ะเอาลงอีกครับหลังลงอีกครับ
หลังครับหลังลงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบียดเบียด
โอเคเอียงครับ แล้วเดี๋ยววางแนวนี้ โอเคครับ โอเค วางก่อนก็ได้เดี๋ยวเอาเสามาใส่ โอเค thank you เดี๋ยวมาเอาอีก
พอพอ ระวังระวัง พอเด้อ
แล้วเดี๋ยวเอาเสามาตั้งแล้วเอาพื้นไม้มาวางในนี้นะครับ โอเครบกวนหน่อยครับ
ส่วนกัน
ล็อกไว้หรือเปล่า อ่าต้องต้องขันไหมอุปกรณ์การขันเต็นท์นะครับ ไอเอาก๊อกแก๊กมาเปล่าวะ โอเค
อ้าวใช่ครับ
โอเค ไอหลังนี้เดี๋ยวไปตรงนู้น